กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สอง ของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พิรพลครับ ในโลกโซเชียลของเราคุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook Instagram แล้วก็ Twitter แต่ดู Instagram ให้ดีครับ เพราะมาวันนี้เรากำลังจะมีข่าวดี เพราะมีคนเข้าไปดูรายการของเราย้อนหลังรวมไปถึงดูคอนเทนต์ใน YouTube ของเราก็คือ Champ Channel ใกล้จะทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิว แล้วเมื่อวันนั้นมาถึงเราจะแจกของเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ก็ติดตาม Instagram ของเราให้ดีนะครับคุณผู้ชมจะมีอะไรเด็ดๆมาอย่างแน่นอน ผมได้เกริ่นไปแล้วคุณผู้ชมครับว่า สอง นักสู้ที่คนอยากจะให้มาชกกันมากที่สุดคนหนึ่งแน่นอนฟลอยด์เมเวเธอร์ด้วยสถิติชก สี่สิบเก้า ไฟท์ไม่เคยแพ้และตัวเองก็บอกประกาศแขวนนวมเลิกชก แต่ถ้าเกิดมีข้อเสนอที่ยิ่งใหญ่หรือภาษาชาวบ้านก็คือ ถ้าจะชกไฟท์ไหนแล้วมีเงินเข้ามาเยอะพอ เขาเองก็จะกลับมาสู้ แต่ไม่ได้สู้กับนักชกมวยสากลนะครับ เพราะว่าอีกคนหนึ่งเป็นนักชกเขาเรียกว่านักชกในกรง นักชกที่แต่งตัวดี นักชกที่มีวินัย ฟลอยด์ แมคเกรเกอร์ กับไฟท์หมื่นล้านนี่เป็นสองนักสู้ที่คนอยาก ให้มาไฟท์ เพื่อสถาปนาว่าใครเป็นตัวพ่อที่แท้จริง มากที่สุด
เริ่มใกล้เข้าสู่ความเป็นจริงกันไปเรื่อยๆ กับไฟหยุดโลกระดับตัวพ่อชนตัวพ่อ หลังจากที่มีข่าวกันมาสักพัก พร้อมกับสงครามน้ำลาย ระหว่างตัวพ่อนักชกที่ดังที่สุดกวนที่สุด รวยที่สุด ฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์นักชกหมื่นล้านวัย สามสิบเก้า ชาว ยู เอส เอ ด้วยสถิติชก สี่สิบเก้า ไฟท์ชนะทั้ง สี่สิบเก้า ไฟท์ที่ได้ประกาศแขวนนวมไปแล้ว จะกลับมาชกอีกกับคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ตัวพ่อนักชก ยู เอฟ ซี ที่ฮอตที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบผสม ที่เพิ่งได้ใบอนุญาตชกมวยมาด้วย จอมเกรียนชาวไอร์แลนด์วัย ยี่สิบแปด ปี รวยระดับแตะแตะ หนึ่งพัน ล้านบาท ตัวพ่อนักสู้คนแรกของโลก ที่ครองเข็มขัดแชมป์พร้อมกันถึง สอง รุ่น ทั้งรุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบหก กิโลกรัม และรุ่นน้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลกรัม จนกลายเป็นตัวพ่อนักสู้คนแรกของโลก ที่ครองเข็มขัดแชมป์พร้อมกันถึง สอง รุ่น มาวันนี้ไฟท์ที่ทั้งคนต่างใฝ่ฝัน เริ่มใกล้ความเป็นจริงเข้ามาทุกที สถานที่ของสังเวียนจะเป็นที่ลาสเวกัสเมืองแห่งแสงสีในประเทศสหรัฐอเมริกา ทุกไฟท์ระดับโลกจะจัดขึ้นที่นี่ รวมถึงไฟท์แห่งศตวรรษของฟลอยด์เมย์เวเทอร์จูเนียร์กับแมนนี่ปาเกียว ตัวพ่อวงการมวยโลกวัย สามสิบแปด จากฟิลิปปินส์เมื่อปี สองพันสิบห้า เป็นไฟท์ที่มีมูลค่าสูงถึง สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท แต่ไฟท์ที่จะเกิดขึ้นนี้สร้างทุกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในวงการมวย เพราะจะมีมูลค่าสูงระดับ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ หรือ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งทางฟลอยด์ได้พูดว่าไฟท์นี้เกิดขึ้นแน่ และนี่จะเป็นไฟท์เดียวที่จะทำให้เขากลับมาบนสังเวียนมวยอีกครั้ง แต่ถ้าถามว่าเมื่อไหร่อาจจะปลายปี สองพันสิบเจ็ด นี้ หรือต้นปีหน้ายังไม่มีใครรู้ แต่ทั้งสองตัวพ่อนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเกิดขึ้นแน่
ผมยังไม่กล้าฟันธงครับ เพราะเวลามีเรื่องเงินเนี่ยสองคนนี้เคี่ยวมาก ก็ถ้าจะได้ชกก็คือทั้งคู่ happy ถ้าไม่ได้ชกเขาอาจจะมาอ้างเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ครับ แต่สุดท้ายแล้ว ไม่พอใจในค่าตัว คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะกลับมาเจอกันกับสุดยอดงานอีเวนต์กีฬาโอ้โหสวยงามอลังการงานสร้างยิ่งใหญ่ และ สุดยอดนักเตะอายุต่ำกว่า สิบห้า ของไทยที่อาจจะพาทีมชาติไทยไปบอลโลก ดูเขาวันนี้และในอนาคตคุณผู้ชมอาจจะบอกว่า โอ้โห รู้ตั้งแต่ดู Sport Mafia แล้วว่าไทยจะได้ไปบอลโลก เพราะรายการเราเป็นหมอดูส่องอนาคตช่วงหน้า ช่วงที่สาม แซ่บ